เขาสิบ่ให้เมื่อบ่มา
บ่ได้โทรเอาพันลำน้ำกล่องเนาะ
กินข้าวเด้อพี่น้อง ครัวกุ้ง
มันอยู่ประจำไม่เอาอะเนาะ
แจ่ว
ประจำ
อยู่ของไหวเป็น
อืม
ครับ
กับบักเสียงเนาะ บักเสียงนิ่งเนาะ
เอากินข้าวมันสิหิวข้าวน่ะนะ
กินแล้วลูกกินเนาะ
เด็กไข่ก็มีนั่น
ไก่ทอดมันก็มีแต่เมื่อวานนี้พอลุงแอมซื้อมามันบอก อ่านั่น
นี่ตา
ไก่ทอด
นี่เบิ้ง
อยู่ตู้เขาก็มีไปลูก ไก่ทอดอยู่ในตู้ก็เอาไปมันอยาก
นี่เด้ไอ้ส้นเราสิเอาให้อยู่นี่เอาในส้นนี่
เอาน้ำมันก็ได้แต่มันใหม่ก็น่ะก็เก่า
สักสองอันบ่กินหลายดอกบักแสมค่ะ เออนั่นแหละเออ
เอามากิน
โอ้ย ก็ว่าอยู่ตัวก็ยับไปพุ่นตีเจ้าจะมาเล่นแต่โทรศัพท์นี่บ่
ฉีกด้วย
เอาดิปลาไหลแล้วสิตกให้อยู่น่ะ
เขาอยู่ให้เอากินตัวเก่าเปล่า
อืม
อืม
บ่บ่กินเลย
เอาที่ละให้เอาไปอยู่
บ่บ่ใส่ดอก กินโลดหาได้จำแก้วนะ
น้ำจิ้มมันมาให้มันแน่ มีน้ำจิ้มมาอยู่
ใส่กล่อง
อืม
เอาเต่า
เอาเอา
สวยก็บอกมาเนาะ
คุณคุณเดไปให้พ่อแม่ถ่ายคลิปอยู่
นี่เทลงนี่
เทลงถ้วยดีวะ
เอาสวยมากเลยก็มาแล้ว
มันเฮ็ดบ่ได้ดอกไปให้มันแกะเองเฮ้ย
มันมีสิบล็อกของมัน
ลูกเจ้าเฮ็ดหยังก็บ่ได้นั่นน่ะ
สวยเลยวะ
นั่น
บ่เก่งก็พอเนาะ
พอออกชื่อเลย แซ่มันเฮ็ดหยังบ่ได้ได้ไม่ใหญ่ซื่อ ยับให้ไอ้ส้นเขากินข้าวนั่นยับมาพี่
ไก่ต้นไก่
ยับมาอีกให้ส้นแล้วนั่งแล้วนั่งบ่ได้
ไปไหมไปไหมนี่ก็แม่น
ออกร้านออก
คิดว่าเขาอ้วนเหรอเขาอยากต้องเยอะ
ร้านไปไหม
ออกมา
ไปเร็ว
จิ้มนี่ก็ได้นี่มาดึงโอ้เผ็ดอ่ะ
ปลาแดกนัวนัว
ยัง
เบิดแล้วปลาแดกให้ปะนี่
กินก๋วยเตี๋ยวลำผัก
อืมอยู่ไสเลย
นั่นตรงนี้ดำตอนนั้น
เบิดละ
เบิดละ
เอามาแต่ใจน้ำผัก
หลอดเอามา
เออ
จะฝากมาหลอดอันนี้เจียวบ่
บ่ได้กินละโอ้ยมันเป็นสิบปีอยู่บ่
นี่บัตรมาสิลุงแอนยังจำตัวอันเป็นแห้งๆเป็นแผ่นเอาคนละอย่างกัน
ตัวไม่ไม่ใหญ่เราเห็นเราเห็นเราตากแห้งเนาะ
อ่ะ
อันนั้นเราต่างแหงไว้
อันตัวนี้ตอนยังใหม่ก็จะเอามาสิท่าน
ก็จะเกี่ยวเกี่ยวอืม
ยังเลยไทยเว้ยฮะ
นักตบ
เอาหรือไว้แล้ว
มา
แต่มึงเอา
สร้างฟันสร้างฟันตีกัน
แล้วเอาหนักออกแล้วแล้วก็เทียมเอาเล็กเกาะลงเกาะลง
เกาะแล้วก็เกาะแล้วก็แย่งอยู่หันมัดแล้วเด้อเถื่อ เกาะแล้วก็แย่งอยู่หัน
อืม แล้วจังว่าไม่เราอยู่นี่แล้ว อยู่ใช้เราก็บ่ไหวดอกเลย
เราต้องมีเทคนิคของเราอยู่
อืม
เห็นว่าเราหลือพื้นเด็ด
อืม เออ ต้องต้อง
จะลือพื้นเด็ดข้าวเดียวเท่านั้น
น้าแป้งมันว่าเจ็บขาได้ว่าบ่อยากไป บัดสิได้ไปส่งเมียแล้วก็ได้ หาจัง